สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับพบกับณัฐกันรายวันนะครับวันนี้ตรงกับวันพฤหัสนะครับที่3นะครับมีนาคมแล้วนะฮะวันนี้ก็เป็นวันที่ไม่มีฤกษ์งามยามดีนะครับตามโหราศาสตร์ก็เรียกเป็นวันอมาวสีหรือว่าเป็นวันจันทร์ดับนะครับตามปกตินะครับโดยทั่วไปเขายุคปัจจุบันเขาใช้คำว่าวันของเงินพระจันทร์นะครับแต่ว่าในอดีตนะครับปกติเขาก็เป็นวันที่พระจันทร์มันแรงนะครับคำว่าจันทร์แรงนะครับมันก็ให้คุณให้โทษรุนแรงนะครับแล้วมันจะเป็นเหมือนกับวันก๊อปปี้นะครับบวกไป1เดือนจากนี้ไปนะครับสมมติว่าวันอังคารในวันพฤหัสนี้นะครับ ป่วยไข้ไม่สบายนะครับ มันก็จะกลายเป็น3วันดี4วันไข้ไปประมาณ1เดือนนะครับคือร่างกายก็อาจจะป่วยไข้ไม่สบายกระจุกกระจิกอาจจะไม่แบบโอ้โหป่วยทั้ง30วันนะครับเพียงแต่ว่ามันก็โดยรวมแล้วร่างกายไม่ค่อยดีนะเพราะฉะนั้นวันพฤหัสนี้นะครับถ้าใครที่ทำอะไรนะครับ ก็ต้องพูดคุยดีๆนะครับก็ต้องบอกว่า1รักษาสุขภาพร่างกายใจด้วยนะครับอย่าป่วยเจ็บไข้อะไรที่มันเสี่ยงๆก็อย่าไปทำนะครับถ้าสมมุติว่ามีเรื่องเจ็บเนื้อเจ็บตัวหรือข้าวของมันพังนะฮะในบ้านของใช้เดี๋ยวมันก็จะมีเหตุไอ้นู่นไอ้นี่พังนะครับเนี่ยมันก็จะเป็นวันก๊อปปี้นะครับจากนี้ไป1เดือนเช่นเดียวกันแล้วก็ถ้าใครที่พูดคุยอะไรดีๆนะครับหรือว่ามีข่าวอะไรดีๆมีคนช่วยเหลือมีคนให้ของขวัญให้รางวัลพาไปกินเดี๋ยวมันก็จะมีเหตุให้มีคนให้อะไรเป็นระยะระยะหรือว่ามีคนชวนไปทานอะไรเป็นระยะระยะประมาณนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นเขาถึงเป็นวันแรงก็เลยไม่ค่อยมีฤกษ์ดีๆสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่าเขากลัวว่าถ้าไปทำอะไรพลาดนะครับเดี๋ยวมันจะพลาดทั้งเดือน ถ้าวันนี้ไปทะเลาะกับใครหรือทะเลาะกับแฟนเดี๋ยวมันก็จะทะเลาะไปทั้งเดือนนะครับฉะนั้นก็เลยขอบอกว่าให้ระมัดระวังกายวาจาใจนะครับเป็นพิเศษโดยรวมก็เลยบอกว่า1ครับอย่าทะเลาะกันนะครับอย่างที่2นะครับอย่าทำอะไรที่เสี่ยงนะครับเดี๋ยวมันจะมีเรื่องเจ็บเนื้อเจ็บตัวอย่างที่3ครับเขาไม่ให้ทำอะไรที่เหมือนกับเขาให้เลี่ยงพูดคำหยาบเลยนะเอาจริงๆแล้วนะครับแต่บางคนก็เป็นนิสัยเราไม่ได้แบบหยาบเพราะว่าหยาบคายหรือชั่วช้าแต่ว่าบางทีมันเป็นคำสบถอุทานทั่วไปของเราก็ตามสะดวกของเรานะครับแต่ว่าอย่างน้อยก็อย่าให้ทะเลาะกันแล้วกันเนาะแล้วก็ช่วงนี้ก็ดูแลสุขภาพร่างกายด้วยและกายใจด้วยนะครับ บางคนก็อาศัยวันนี้เป็นวันที่บอกคุณพ่อคุณแม่นะก็เดี๋ยวถึงวันที่3เอาตังค์ให้หน่อยนะอะไรเงี้ยนะครับมีนะแล้วเดี๋ยวเผลอหน่อยทั้งเดือนนะฮะเดี๋ยวขอตังค์อีกแล้วนะครับหรือว่าพ่อแม่ให้นู่นให้นี่ครับก็จะมีคนใช้ทริคแบบนี้ด้วยนะครับเนี่ยก็บอกไว้นะครับวันนี้ก็สำรวมกายวาจาใจแล้วก็ยิ้มแย้มแจ่มใสหน่อยละกันนะครับแล้วก็วันนี้เรื่องของ เลขมงคลนะครับมีดังนี้ครับเลขแรกนะครับที่ใช้ได้แล้วก็ใช้ได้ดีด้วยนะครับมีเลข1นะครับแล้วก็เลขต่อมาคือเลข3นะครับต่อมาคือเลข4นะครับแล้วก็สุดท้ายครับคือเลข0นะครับแล้วก็สีที่ถูกโฉลกนะครับในช่วงวันนี้นะครับเรียงลำดับอันดับ1 2 3 4เลยนะครับอันดับแรกนะครับที่ใช้ได้ดีคือสีแดงนะครับสีแดงแจ๋วมากเลย สีต่อมาคือสีเขียวนะครับต่อมานะครับคือสีทองนะฮะและสุดท้ายนะครับที่ใช้ได้ คือสีน้ำเงินนั่นเองนะครับ สีที่เลี่ยงนะครับในวันนี้คือสีม่วงนะครับสีเดียวนะแล้วก็ ออกคลิปนี้นะครับผมพูดถึงนะครับเรื่องของดาวอังคารย้ายมันเป็นดาวแห่งอุบัติเหตุอุบัติภัยแล้วก็ดาวแห่งการปะทะกันแล้วก็ดาวแห่งความยังไม่ถึงว่าโชคร้ายนะดาวแห่งภัยต่างๆนานาที่มันจะเกิดนะครับมันจะเกิดขึ้นนะครับนี่ถ้าใครเห็นนะครับตั้งแต่วันที่26 กุมภาพันธ์ถึงวันที่7 เมษายนครับดาวอังคารปะทะดาวเสาร์นะครับจำไว้นะฮะเมื่อไหร่ที่ดาวอังคารเลข3ปะทะเลข7ดาวเสาร์เนี่ยมันจะมีเหตุเพศภัยต่างๆนานาแต่ว่ารายละเอียดอยู่ดีๆครับว่าเหตุอะไรที่ต้องระมัดระวังลองเข้าไปฟังดูนะครับเราจะได้เตรียมป้องกันไว้ก่อนเรื่องการเดินทางแบบไหนนะครับหรือว่าต้องระวังการพูดคุยอะไรกับใครนะครับหรือว่าจะลงทุนเรื่องอะไรนะครับหรือว่าบางทีจะไปที่ไหนสระไอทั้งหลายนะครับเดี๋ยวลองฟังดูเพื่อที่จะได้ป้องกันแล้วก็ระวังนะครับไม่ให้เกิดเหตุร้ายนะครับดูแทนลูกเราหรือดูแทนแฟนเราดูแทนคุณพ่อคุณแม่เราก็ได้นะครับจะได้นำไปใช้ ให้ท่านได้ปลอดภัยนะครับประมาณนี้นะครับก็ขอบคุณที่ตามนะครับก็ แต่ว่าใครมีคนเขียนเข้ามาถามว่าอยากดูดวงนะฮะลุงคนก็ฝากดวงไว้จริงๆใน inbox เพียบเลยนะครับใน message นะฮะก็ต้องเรียนว่าช่วงนี้ผมไม่ได้ดูดวงนะครับก็จะดูนะครับทางนี้แหละนะครับทาง YouTube นะครับออกมาให้เห็นทุกวันอย่างนี้มากกว่านะครับแต่ถ้าดูโดยส่วนตัวนะครับก็ไม่ได้ดูแล้วนะครับก็เข้าไปตามในเพจก็ได้นะครับเดี๋ยววันหลังผมจะเริ่มลงดวงต่างๆนานาแล้วก็มีมุมอะไรต่างๆนานาในเพจอาจารย์ณัฐนรรัตน์ก็ได้นะครับก็เข้าไปในเพจในเฟซนะฮะแล้วก็พิมพ์ก็ว่าอาจารย์ณัฐนะครับอาจารย์ณัฐนรรัตน์นะครับเดี๋ยวขึ้นมาเองก็ มาตามนะครับเรื่องผลงานงานเขียนงานอะไรในนี้ได้นะครับโอเคเนาะเดี๋ยวเราไปดูดวง12ราศีครับ ชาวราศีมังกรกุมภ์มีนครับเริ่มที่มังกรนะครับวันนี้จะเป็นวันที่ตั้งใจทำอะไรก็ตามนะครับมันมีอุปสรรคนะครับแต่ว่าแนวโน้มหนึ่งจะมีคนช่วย2นะครับเดี๋ยวสักพักนึงจะคิดได้นะครับฉะนั้นทำอะไรอย่าเพิ่งเครียดนะเพราะว่าอาจจะเจออุปสรรคต่างๆนานานะครับเข้ามาปะทะก่อนเลยนะครับอะไรที่ทำในครั้งแรกจังหวะแรกหรือว่าอะไรที่ทำในวันนี้นะครับมันมีคนทำให้งานมันยากขึ้นทำให้การติดติดขัดขัดในรูปแบบต่างๆนะครับแต่สักพักหนึ่งเดี๋ยวทางแก้ทางออกก็มานะฉะนั้นทำอะไรใช้เวลานิดนึงแล้วก็ อาจจะต้องทำครั้งที่2ถึงจะสำเร็จประมาณนี้นะครับแล้วก็ประการต่อมาในช่วงวันนี้นะครับใครค้าขายวันนี้ขายดีนะครับแล้วก็สามารถที่จะหมุนเงินได้ใครที่คุยเจรจาติดต่อต่อรองนะครับเรื่องการเงินมีดวงจะสำเร็จนะครับแต่ต้องระวังอย่างนะครับในช่วงนี้ค่าใช้จ่ายค่อนข้างสูงค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับเรื่องของบ้านครอบครัวแล้วก็เรื่องของคนที่เรารักนะครับบางทีอาจจะเป็นแฟนเราหรือว่าคนในครอบครัวเรานะครับค่าใช้จ่ายเหล่านี้นะครับมันจะเริ่มเข้ามานะครับฉะนั้นต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนิดนึงนะในเรื่องของค่าใช้จ่ายอะไรที่จำเป็นก็ซื้อไปอะไรที่ยังไม่จำเป็น เอาไว้ก่อนนะครับแล้วก็ประการต่อมานะฮะเรื่องของการงานอีกนิดนึงเนาะใครที่ทำงานประจำนะครับช่วงวันนี้มันมีคนจับผิดนะอาจจะมีคนที่ กลั่นแกล้งรังแกจับผิดทำให้งานมันยากทำให้งานมันช้านะครับต้องเตรียมแผนสำรองไว้ด้วยถ้าสมมุติว่าคนคือปัญหานะครับแล้วก็ประการต่อมาเรื่องของความรักนะครับทั้งคนโสดคนที่ไม่โสดเลยครับความรักวันนี้เป็นวันที่มีความอึดอัดใจไม่ค่อยสบายกายใจอะไรบางสิ่งนะมันอาจจะไม่ใช่เรื่องใหญ่นะบางทีอาจจะไม่ใช่เรื่องระหว่างกันนะฮะแต่ว่ามันเป็นเรื่องของงานเรื่องของส่วนตัวนะครับของกันและกันมันก็เลยกลายเป็นการพูดคุยอะไรมันเบื่อๆเซ็งๆนะฮะมันไม่ค่อยหวานมันไม่ค่อยจะมีอารมณ์ในการคุยเหมือนเดิมประมาณนี้นะมันก็เป็นแค่วันนึงนะครับอย่าไปซีเรียสนะฮะวันนี้ถ้าคุณคุยหรือว่าเจอหรือว่าทำอะไรก็คุยตามปกติไปนะอย่าไปซีเรียสความรักช่วงนี้ยังดีระหว่างกันลึกๆยังดีอยู่เพียงแต่ว่าด้วยกรอบของงานแล้วก็ภารกิจหน้าที่มันทำให้ช่วงนี้ไม่ค่อยมีเวลาให้กันแล้วก็มันอาจจะคุยกันแล้วไม่ค่อยเข้าหูกันประมาณนี้เนาะโอเคนะฮะต่อมาเรื่องของ สุขภาพร่างกายครับวันนี้ระวังร้อนในครับแล้วก็กรดไหลย้อนนะครับมันมีปัญหาเกี่ยวกับความร้อนภายในนะครับพยายามนอนให้พอแล้วก็ดื่มน้ำเปล่าเยอะๆเนาะแล้วก็ต่อมาครับเรื่องของท่านที่อยู่ในวัยสวครับวันนี้เป็นเรื่องของมึนศีรษะนะครับปวดหัวตัวร้อนแล้วก็รู้สึกว่าตัวรุมๆนะฮะแล้วก็เหมือนกับอารมณ์เหมือนกับคนเพิ่งกำลังจะเป็นไข้นะครับฉะนั้นพักผ่อนให้เยอะแล้วก็อย่าทานอาหารรสจัดเกินแล้วก็ทานอะไรเบาๆอย่าทานหนักเกินนะครับหนักนั้นทำให้ป่วยนะฮะแล้วก็ ต่อมาสุดท้ายครับในช่วงนี้ใครที่มีลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยงนะครับเขาจะทำให้คุณมีความสุขมากเรียกว่าดวงเสริมกันเนาะฉะนั้นช่วงนี้ถ้าคุณเครียดวิตกกังวลอยู่ใกล้ๆลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยงเดี๋ยวหายนะครับประมาณนี้แหละต่อมาชาวราศีกุมนะครับกิจกรรมหน้าที่การงานนะครับทำสิ่งใดวันนี้มีแนวโน้มในทางที่ดีขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นงานเป็นเงินหรือเป็นความรักนะครับเอาหลายๆอย่างนะครับจะเรียกว่าทำให้เรา รู้สึกสบายใจนะฉะนั้นใครที่มีปัญหาอะไรไม่ว่าเงินงานความรักอยู่เนาะเดี๋ยวจะมีวิธีที่ทำให้คลี่คลายนะครับบรรยากาศมันจะค่อยๆเริ่มดีขึ้นแล้วก็มีข่าวดีๆนะครับในสิ่งที่เราทำด้วยกันนะครับประมาณนี้นะโอ้นี่เป็นวันที่ดีในเรื่องต่างๆที่ทำนะครับอุปสรรคมีตามปกติโดยเฉพาะนะครับเรื่องงานนะครับปัญหาคือเรื่องของคนผิดเวลาปัญหานะครับในวันนี้คือเรียกว่าหลงลืมนิดๆหน่อยๆนะฮะปัญหาในวันนี้นะครับคือเรื่องของ จะเป็นงานปุบปับฉับพลันนะครับหรือว่าทำงานเกือบจะไม่ทันเนาะฉะนั้นเร่งงานนิดนึงแล้วกันนะครับโดยเฉพาะเรื่องของการเงินอีกอย่างครับค่าใช้จ่ายเป็นเรื่องของบ้านและครอบครัว มันจะมีเหตุให้ใช้นะครับเกี่ยวกับบ้านเกี่ยวกับคนในครอบครัวเกี่ยวกับข้าวของเครื่องใช้บางอย่างที่มันจำเป็นต้องใช้ในช่วงนะครับช่วงนี้นะครับที่มันเสียที่มันพังที่มันหมดนะครับไม่มีปัญหาอะไรที่เราแก้ไม่ได้แต่ว่ารายจ่ายปุบปับฉับพลันมันเกิดขึ้นฉะนั้นคุณอาจจะไปเจอของที่เราอยากได้อยู่พอดีประมาณนี้นะครับแล้วก็ลดราคาด้วยนะครับมันก็ต้องจัดไปประมาณนี้นะก็ลองดูครับโอเคนะไม่มีปัญหาอะไรครับแล้วก็เรื่องของความรักทั้งคนโสดคนที่ไม่โสดเลยนะครับวันนี้ก็เป็นวันที่เอาคนโสดก่อนเนาะวันนี้เป็นวันที่ดีในการพูดคุยในการพบเจอในการไปทำอะไรด้วยกันนะฮะหรือว่าเขาเรียกว่าไปกินข้าวไปดูหนังฟังเพลงหรือทำอะไรก็ตามนะครับหรือปรึกษาหารืออะไรต่างๆนานาด้วยกันได้ครับคนโสดในช่วงนี้สมมติคุณชอบใครครับคุณก็จีบเลยนะฮะหรือว่าอาจจะ หาเรื่องพูดหาเรื่องคุยตามปกติคุณก็ได้นะครับส่วนคนที่เป็นโสดเหมือนกันนะครับแล้วมีคนคุยอยู่ด้วยแล้วนะครับในช่วงวันนี้ก็สามารถจะคุยต่อยอดนะครับความสัมพันธ์ต่อไปได้เรื่อยๆนะครับแล้วก็เรื่องของ คนที่มีคู่มีแฟนนะครับในวันนี้ก็ต้องระวังอย่างนะครับระวังเรื่องของอาการปวดหลังปวดบ่าไหล่แล้วก็หัวเข่าจะมีปัญหานะครับประมาณเรื่องการปวดนะครับข้อและกล้ามเนื้อจะมีปัญหานะครับในส่วนเดิมๆในจุดที่มันเคยเป็นในจุดที่เคยยอกจุดที่เคยปวดอะไรประมาณนี้นะครับ โอเคนะฮะแล้วก็ต่อมาอย่างหนึ่งนะคนราศีกุมผมกำลังนึกถึงนะครับท่านที่ ตั้งใจนะครับตั้งใจจะทำเรื่องสำคัญนะครับในวันนี้นะ มีโอกาสนะครับทำอะไรได้ทำไปเลยนะครับปัญหาวันนี้หลักๆเลย1ระวังเรื่องค่าใช้จ่ายปัญหาหลักๆเลยครับวันนี้นะครับคือเรื่องของบางทีมีคนรับปากนะครับแล้วผิดคำพูดอันนี้น่าสนใจนะครับปัญหาข้อนะครับในช่วงนี้คือ เหนื่อยเพลียท้อล้านะครับคือบางทีเราอาจจะทำงานเหนื่อยหนักหรือว่า แบบมาวันๆนะครับมีแต่งานมีแต่ข่าวมีแต่แบบความเครียดมันสะสมแล้วก็มันก็เลยกลายเป็น ความเครียดกังวลนะครับมันก็เลยแบบเหนื่อยอยู่ดีก็เหนื่อยอยู่ดีก็ท้อพยายามปั๊มตัวเองขึ้นมาให้ได้นะฮะช่วงวันนี้ตัวเองสำคัญที่สุดนะครับอารมณ์ตัวเองสำคัญมากๆครับดึงตัวเองขึ้นมาครับแล้วก็ต่อมาครับชาวราศีมีนนะครับกิจกรรมหน้าที่การงานครับวันนี้ก็เป็นไปได้วันนี้มันมีงานเซอร์ไพรส์นะอาจจะมีงานเร่งงานด่วนงานอะไรที่แบบ แทรกเข้ามามันเลยกลายเป็นว่า เวลาทำอะไรก็ตามนะฮะก็ต้องระวังความเรียกว่าหลุดตกหล่นผิดพลาดได้ง่ายๆนะครับคืองานประจำก็ทำเหมือนเดิมนะครับแล้วอยู่ๆก็มีงานด่วนเข้ามานะครับมันเลยกลายเป็นงานมันลนแล้วก็ลกๆมันก็เลยกลายเป็นหลุดได้ง่ายๆนะครับฉะนั้นวันนี้จัดระเบียบของงานดีๆ อะไรควรทำก่อนอะไรควรทำหลังแล้วก็ระวังหลงลืมโปรแกรมนัดหมายหรือระวังหลงลืม การส่งงานอะไรพวกนี้ด้วยนะครับบางทีมันอาจจะมี จะบอกว่า ส่งงานไม่ทันคนเร่งรัดงานนะครับคือสั่งเช้าจะเอาบ่ายสั่งบ่ายจะเอาเย็นอะไรพวกนี้ครับอาจจะเจอเรื่องราวเหล่านี้ครับฉะนั้นคุณเคลียร์งานหลักๆให้เสร็จให้ไวนะครับหรือว่าพยายามสะสมผลงานนะครับในช่วงครึ่งวันแรกให้ไวที่สุดนะครับเพราะเดี๋ยวช่วงครึ่งวันหลังคุณอาจจะมีภาระหน้าที่อะไรใหม่ๆเข้ามาประมาณนั้นนะครับคือวันนี้ยุ่งสรุปคือวันนี้ยุ่งแล้วก็วันนี้ดู อารมณ์ไม่ค่อยมานะฉะนั้นวันนี้ปั๊มอารมณ์ดีๆนะแต่ปัญหาหลักๆอ่ะมันแก้ได้นะครับแล้วก็ปัญหาใหญ่ๆก็สามารถแก้ได้แต่ว่าปัญหาที่ต้องระวังเป็นพิเศษก็คือหลุดหลงลืมแล้วก็ผู้ใหญ่หรือหัวหน้านะครับอาจจะโยนงานด่วนมาให้นะครับฉะนั้นคุณเตรียมแผนสำรองไว้ด้วยนะฮะแล้วก็เรื่องการเงินนะครับค่าใช้จ่ายนะครับมันเป็นเงินหมุนนะฮะค่าใช้จ่ายหลักๆเป็นวันนี้ก็เป็นเรื่องส่วนตัวของเรานะครับบางทีอยากซื้อนู่นซื้อนี่อยากจะให้นู่นให้นี่มอบอะไรให้ใครอะไรประมาณนี้ครับคือค่าใช้จ่ายมันเรื่องกระจุกกระจิกเล็กๆน้อยๆแต่ว่ามีเงินหมุนไม่ต้องกลัวนะครับหมุนเงินได้ทันนะแล้วก็มีรายจ่ายแบบปุบปับฉับพลันนะครับบางทีมันยังไม่คิดว่าจะต้องจ่ายเรื่องนี้สิ่งนั้นซื้อนู่นซื้อนี่คืออยู่ดีมันมีเข้ามาพร้อมๆกันนะครับมันก็เลยกลายเป็นว่าค่าใช้จ่ายนะครับมัน ไม่ได้เตรียมการไว้นะครับมันจะเข้ามาในช่วงนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับเตรียมค่าใช้จ่ายไว้ส่วนตัวด้วยนะ แล้วก็ต่อมาครับเรื่องของความรักนะครับคนโสดนะในช่วงวันนี้เป็นวันที่ดีในการที่จะพบเจอพูดคุยใกล้ชิดหรือทำอะไรด้วยกันนะฮะคนโสดวันนี้ดีในการที่จะจีบนะฮะใครสักคนหนึ่งที่เราชอบคนโสดวันนี้ดีนะครับในการที่จะไปปฏิเสธใครนะครับ คนที่เราไม่ชอบประมาณนี้นะฮะคือวันนี้พอมี power พอที่จะมีบารมีพอที่จะพูดอะไรแล้วคนเชื่อถือเชื่อฟังนะครับฉะนั้นวันนี้คนโสดก็เรียกว่าดำเนินการในสิ่งที่เราต้องการแล้วกันเนาะแล้วก็ต่อมาคนที่มีคู่มีแฟนนะวันนี้ต้องระวังอย่างครับระวังเข้าใจผิดนะฮะหรือว่าคุยกันแล้วไม่ค่อยเข้าใจกันในบางเรื่องอย่างหนึ่งนะครับบางทีเราพูดอย่างหนึ่งเขาเข้าใจอย่างหนึ่งแล้วพอทำไปแล้วก็กลายเป็นว่าผิดผิดถูกๆเราก็หงุดหงิดเขาก็หงุดหงิดนะครับฉะนั้นวันนี้ระวังการสื่อสารนะครับบางทีนัดหมายคนละที่คนละเวลาคือมันงงๆมั่วๆหมดนะครับฉะนั้นทำอะไรต้องแบบรัดกุมและคุยหรือจะนัดหมายก็ต้องให้ชัดเจนนะครับทำอะไรวันนี้เรื่องต้องชัดเจนอย่างไรนะครับอันดับต้นเลยนะครับแล้วก็เรื่องของความรักโดยรวมไม่มีปัญหาอะไรที่แก้ไม่ได้นะครับมันอาจจะมีหงุดหงิดใจบ้างแต่เดี๋ยวก็หายนะครับสุขภาพร่างกายต้องระมัดระวังคือร้อนในและคออักเสบมีเสมหะนะครับรวมถึงตัวรุมๆไม่ค่อยสบายในสบายตัวส่วนท่านที่อยู่ในวัยสวสิ่งที่ต้องระมัดระวังคือเบาหวานกระเพาะปัสสาวะอักเสบนะครับแล้วก็คันตามเนื้อตัวปวดแสบปวดร้อนท้องมีการอักเสบเกี่ยวกับเรื่องผิวหนังนะครับประมาณนี้นะฮะโอเคนะครับมาดูบทสรุปบ้างนะครับเริ่มที่ชาวราศีมังกรครับวันนี้กิจกรรมอะไรหน้าที่การงานอะไรก็ตามนะครับแนวโน้มก็มันมีอุปสรรคนะครับแต่ว่าแก้ปัญหาได้นะครับวันนี้เป็นวันที่สู้ไหวนะครับไม่ว่าจะเป็นปัญหาอุปสรรคใดๆก็ตามบางทีมันอาจจะ มีอุปสรรคเข้ามานะครับตามปกติมันแหละเนาะแต่ว่าเดี๋ยวท้ายที่สุดคุณจะแก้ปัญหาได้นะครับอย่าไปซีเรียสว่ามันทำไมมันต้องมีอุปสรรคมีปัญหามันเป็นปกติแล้วก็ดวงชะตามันก็เป็นแบบนี้ด้วยนะครับแต่ว่ามันข้อดีคือเราเห็นได้ว่ามันจะแก้ปัญหาได้ในประมาณนั้นนะครับแล้วก็เรื่องของเสน่ห์คนราศีมังกรนี้เสื้อผ้าสีสว่างสดใส แล้วก็หงุยเฮงบนใบหน้าวันนี้ดวงตาครับเน้นตาให้เด่นให้แข็งแรงให้ดูมีความโดดเด่นประมาณนี้นะครับแล้วต่อมาชาวราศี กุมภ์นะครับวันนี้คนราศีกุมเสน่ห์ราศีกุมนะครับเสื้อผ้าครับเน้นสีเข้มๆเข้าไว้ครับวันนี้เข้มไว้เลยนะรวมถึงนะครับมันเรียกว่าโงเ่เฮงบนใบหน้านะครับวันนี้ดวงตาเช่นเดียวกันนะครับวันนี้เน้นดวงตาตาแล้วก็คิ้วตากับคิ้วให้บางคนเขียนตาก็เขียนให้คิ้วกับตาให้เด่นๆเป็นพิเศษนะครับแต่ให้กลืนกับหน้านะไม่ใช่ว่าเด่นแบบลอยคนละเรื่องมากันเลยนะฮะนี่แหละคือแต่งให้มันดูเด่นนะครับเป็นพิเศษหน่อยแล้วก็ช่วงนี้นะครับกิจกรรมหน้าที่การงานมีแนวโน้มในทางที่ดีขึ้นอะไรที่มันยากๆก็จะง่ายขึ้นนะครับแล้วก็ภาระหน้าที่ความรับผิดชอบของเรานะครับในช่วงวันที่ต้องรัดกุมดีๆบางทีมีคนเข้าใจผิดแล้วก็มีรายจ่ายพิเศษพิเศษเข้ามาครับวันนี้ดูวุ่นๆนะครับแต่ว่าไม่ใช่วุ่นแบบแก้ไม่ได้วุ่นแบบแก้ได้นะฮะกำลังใจมีพร้อมแหละแล้วก็อย่างหนึ่งนะครับมันก็จะมีข่าวดีๆหรือว่ามีคนช่วยเหลือหรือคนคอยผลักดันช่วยเหลือนะแต่ว่าช่วงนี้ระวังคนจับผิดคนตรวจสอบหรือคนแอบเช็คผลงานอะไรบางอย่างคุณอยู่เนาะพยายามช่วงนี้ก็ สร้างผลงานดีๆกันนะครับประมาณนี้แหละสร้างภาพลักษณ์ดีๆหน่อยแล้วกันเนาะโอเคต่อมาชาวราศีมีนครับเสน่ห์ราศีมีนครับเสื้อผ้าครับวันนี้ เสื้อก็ทูโทน2สีนะครับรวมถึงเสน่ห์บนใบหน้านะครับหรือโงเ่เฮงบนหน้าจุดเด่นคือปากครับวันนี้ทา ลิปสติกนะครับให้เด่นๆหรือบางคนก็อาจจะรักษาช่องปากหรือว่า กลิ่นปากหอมก็ได้ครับหรือว่าบางทีบางคนเนาะใช้หน้ากากครับก็ใช้หน้ากากสีแบบโดดเด่นด้วยก็ได้ประมาณนี้นั่นเองนะครับโอเคครบจบถ้วน ขอบคุณที่ติดตามนะครับแล้วก็ท่านที่ฟังคลิปนี้ครับช่วงกลางคืนนะฮะนอนหลับฝันดีนะครับแล้วก็ท่านที่ฟังคลิปนี้นะครับในช่วงวันพฤหัสเนาะก็คิดสิ่งใดทำสิ่งใดครับขอให้สำเร็จเนาะสมปรารถนาทุกๆอย่างที่เราต้องการนะครับแคล้วคลาดปลอดภัยจากโควิดด้วยครับเป็นกำลังใจครับสู้ๆเนาะสวัสดีครับ